แนะนำอาหาร สาม ประเภทที่ช่วยลดฝ้าดูแลฝ้าจางจากภายใน เพราะว่าปัญหาสุขภาพนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้ผิวของเราเกิดฝ้าได้ นอกเหนือจากแสงแดดมากระตุ้นแล้ว เราก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะเมื่อสุขภาพเราไม่ดี มันก็จะฟ้องออกมาที่ผิวเราด้วยเช่นกันค่ะ ใครมีหน้าหมองคล้ำ ใครที่ดูแลแล้วฝ้าไม่จางสักที วันนี้ห้ามพลาดนะคะ กับหัวข้อนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามเรื่องของฝ้า เรื่องของการดูแลผิว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันว่าปัญหาสุขภาพอะไรบ้างที่ส่งผลกับฝ้า อย่างแรกเลยก็คือปัญหาของตับค่ะ ตับไม่ดีฝ้าก็ขึ้นได้ อย่างที่สอง ไทรอยด์ ใครมีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ส่งผลกับฝ้าเช่นกัน สามนะคะ ปัญหาเรื่องของความเครียดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งปันกันว่าพอมันเกิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไง อาหารคือหนึ่งอย่างที่จะช่วยได้ ช่วยบำรุงให้สุขภาพมันดีขึ้น ทีนี้เราแยกเลยนะคะ สามประเภทนี้จะช่วยได้ อย่างแรกก็คืออาหารบำรุงตับค่ะ ตับไม่ดีกินเหล่านี้เลยจะช่วยได้ ก็คือน้ำดื่ม ชาเขียว ชาเขียวเนี่ยที่ให้เพราะว่าเป็นเป็นเรื่องของการมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าต้องเป็นชาเขียวที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อย่างเช่นพวกชาเขียวร้อนที่เราชงดื่มกัน เป็นใบเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นผงชาเขียว แต่ต้องไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใช่ชาเขียวที่เป็นขวดๆสำเร็จรูปใส่น้ำตาลเรียบร้อยแบบนั้น ไม่ได้ประโยชน์ค่ะ และก็ถัดมาเป็นพวกผักนะคะ กะหล่ำปี อะโวคาโด ผักใบเขียว ผักใบเขียวที่ว่าเนี่ย ผักโขมก็ดี หรือว่าบรอกโคลีก็ดี อันนี้ดีมากๆต่อสุขภาพร่างกาย แต่สิ่งที่คนมีปัญหาตับควรเลี่ยงนะคะ แอลกอฮอล์ไม่ดีค่ะ งดดื่ม และอีกส่วนหนึ่งคืออาหารแปรรูป อาหารแปรรูปเนี่ยจะส่งผลกับเรื่องของตับด้วยเช่นกัน เก็บแถมนิดนึงคนที่มีปัญหาไต อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ส่งผลในเรื่องของฝ้า ควรงดอาหารที่มีรสจัด เช่น เค็มจัด หวานจัด อันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอน เพราะทำให้ไตเราทำงานหนัก แต่บางครั้งเนี่ยบางคนก็ถามเข้ามาว่าเพื่อนเราก็เห็นกินรสจัดนะ เค็มจัดหวานจัด แต่ทำไมเนี่ยหน้าเขายังใสอยู่ ฝ้าไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นเหมือนเรา เพราะสุขภาพร่างกายข้างในของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยมันยังไม่ฟ้องออกมา ถ้าเราฟ้องออกมาเป็นฝ้าแล้วแสดงว่าภายในเราไม่โอเค พยายามค่ะ เราก็ลดตรงนี้ในเรื่องของอาหารที่ต้องห้ามนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรา อย่างที่สอง อาหารบำรุงเรื่องของไทรอยด์ เพราะไทรอยด์เนี่ยส่งผลกับฝ้าใช่ไหมคะ ทีนี้กินอะไรบำรุงได้ดีขึ้น หนึ่ง ปลาค่ะ สอง อาหารประเภทถั่ว ถั่วต่างๆนะคะ ก็ดีมากๆเลยกับคนที่เป็นไทรอยด์ก็ควรจะกินอาหารประเภทนี้ช่วยได้ด้วย และส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด อาหารที่ช่วยลดความเครียดมีค่ะ หนึ่งนะคะ เป็นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เบอร์รี่ทั้งหลาย ลงท้ายด้วยเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ อ่า หรือว่าจะเป็นในเรื่องของบลูเบอร์รี่ สีสีพวกนี้สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ ทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดความเครียดด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในเรื่องของความเครียดเราก็ควรกินชา เป็นชาชาโมไมล์ และที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือหอยนางรม อันนี้ก็ช่วยลดความเครียดได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับเรื่องอาหารจบไปละ เราก็รู้แล้วว่าอะไรควรกินอะไรไม่ควรกินนะคะ สุขภาพภายในดี ดีแล้วแต่เรื่องของฝ้า ไม่ได้แค่ดูแลแค่ภายใน เพราะว่ามันเป็นที่เม็ดสีเมลานินนะคะ การที่ฝ้าถูกกระตุ้นได้ก็คือจากแสงแดด ดังนั้นเราควรจะทาบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินด้วย และทาครีมกันแดดทุกวัน เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ค่ะ ต้องดูแลกันไปยาวๆ ต้องอดทนหน่อยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าปรึกษาเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะดูแลในเรื่องของปลอดภัยเห็นผลไม่กัดลอกก็แนะนำเป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY ง่ายๆ สามชิ้น สาม ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรก เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้สารสกัดเข้มข้น ทาเช้าเย็นช่วยยกกระชับด้วยเติมน้ำให้ผิวลดอาการแสบแดงแสบก้านหรือแพ้สารมาด้วยนะคะ ถัดมาก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ แนะนำตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก และการล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ทักเข้ามาได้นะคะ